สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แต่จะมาชวนถักแผ่นรองแก้วด้วยวิธีที่ง่ายๆ มือใหม่ก็ฝึกถักได้นะคะ วันนี้จะใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 4 ถักกับเชือกฟอกนะคะ เริ่มต้นให้เราทำห่วงวงกลมหรือทำ magic ring ขึ้นมานะคะ การทำ magic ring จะมีหลายแบบแม่แต่จะใช้วิธีผูกห่วงขึ้นมาง่ายๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็สอดปลายเข็มเข้าไปแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมา แบบนี้นะคะ จากนั้นถักโซ่ขึ้นไป 3 ครั้ง ความสูงของตรงนี้จะเท่ากับการถักพอ1คอหรือถัก F นะคะ ให้เราถักพอ1คอหรือถัก F วนรอบห่วงวงกลมนี้ให้ครบ 12 ครั้งค่ะ โซ่ 3 นับเป็นครั้งที่ 1 นะคะ ต่อไปครั้งที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นับดูอีกครั้งก็ได้นะคะว่าครบ 12 หลักไหม รวมกับหลักโซ่ 3 ตรงนี้ด้วยนะคะ จากนั้นก็ดึงปลายไหมตรงนี้นะคะ เพื่อให้วงกลมชิดเข้ามานะคะ จากนั้นก็เชื่อมติดรอบแรกนะคะ โดยการแทงเข็มลงไปที่โซ่ที่ 3 ของหลักแรก 1 2 3 แทงเข็มลงไปกลางหลัก ให้ผ่าน 2 เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมา ลอดห่วงเลยนะคะ ตรงนี้ดึงอีกครั้งให้ชิดก็ได้นะคะ จากนั้นต่อไปขึ้นแถวที่ 2 แล้วนะคะ ให้เราถักโซ่ขึ้นไป 3 ครั้งแทนการถักหลักแรกนะคะ ในแถวนี้เราจะขยายวงกลมออกมาอีกเท่าหนึ่ง เราจะถัก F หรือพอ1คอลงไปหลักละ 2 ครั้งนะคะ หลักแรกถักขึ้นมาโซ่3หลักเดียวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มต้นถักหลักต่อไปเลย แล้วเราจึงจะมาถักคู่ของหลักแรกลงตรงนี้นะคะ อันนี้เริ่มต้นถักในหลักต่อไปเลยนะคะ ถัก F ลงไปหลักละ2ครั้งนะคะ ถักลงไปหลักละ2ครั้งนะคะ ถักวนแบบนี้หลักละ2ครั้งมาจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะ หลักสุดท้ายจะถักลงตรงนี้ซึ่งเป็นคู่ของโซ่3นะคะ ถ้าไม่แน่ใจเราก็นับดูโดยรอบรวมหลักโซ่1ด้วยก็จะมีทั้งหมด24หลักนะคะ เพราะว่าหลักเริ่มต้นเรามี12หลัก ดังนั้นแถวที่2ถักหลักละ2ครั้งก็จะต้องมี24หลักนะคะ จากนั้นเชื่อมติดแถวที่โซ่ที่3แทงเข็มแล้วเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงนะคะ จากนั้นแถวต่อไปถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งแทนหลักแรก แทงเข็มลงไปในหลักถัดไป1ครั้งนะคะ ถัก F 1ครั้ง จากนั้นในแถวนี้เราจะถัก F 1ครั้งสลับกับการถัก F 2ครั้งในหลักเดียวนะคะ ตรงนี้ถัก F 2ครั้ง หลักต่อไปถัก1ครั้ง สลับกับการถัก2ครั้งค่ะ ถัก1ครั้ง ถัก2ครั้ง ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ เมื่อถักมาจนถึงหลักเกือบสุดท้าย ตรงนี้จะเป็นหลักที่เดี่ยวๆหรือถักลงครั้งเดียวนะคะ เราก็จะถักหลักที่เป็นคู่กันกับโซ่3นะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจตรงนี้ลองเช็คดูอีกทีก็ได้นะคะ ว่าจำนวนหลักตรงกันไหม จำนวนหลักครบไหมนะคะ ถ้าเช็คแล้วก็เชื่อมติดแถวค่ะ 1 2 3 เชื่อมติดแถวลงที่โซ่ที่3นะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ตรงนี้แม่แต่จะพอแค่นี้นะคะสำหรับแก้วใบเล็กค่ะ ลองวางแก้วใส่ไปก็ได้นะคะ ก็คือแค่นี้กำลังสวย แต่ถ้าใครต้องการใช้กับแก้วใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มขนาดวงต่อไปได้ โดยเราจะเพิ่มหลักอยู่เดียวตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้หลักอยู่เดียว เราจะเพิ่มหลักอยู่เดียวเป็น2หลักสลับกับการถักหลักที่เป็นถักคู่หรือถักซ้ำลงไป1ครั้งนะคะ ก็คือในแถวต่อไปจะต้องถักหลักอยู่เดียวแบบนี้2หลักสลับกับการหลักที่ถักซ้ำลงไปในหลักเดียว1หลักวนรอบนะคะ ก็เป็นเทคนิคการถักวงกลมเหมือนกับการ ถักชิ้นงานวงกลมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือกระเป๋าทรงกลมนะคะ สำหรับชิ้นนี้แม่แต่จบที่3รอบ ต่อไปจะถักระบายด้วยวิธีที่ง่ายๆนะคะ ระบายของแม่แต่ก็คือถักโซ่ขึ้นไป4ครั้ง ข้าม1หลักไปถักควักธรรมดา1ครั้งนะคะ ถักโซ่4ครั้ง ข้าม1หลักไปถักควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ถักซ้ำนะคะ ถักโซ่4ครั้ง ไปถักควักธรรมดาค่ะ ก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถว หลักสุดท้ายให้เราถักเลื่อนห่วงลงไปนะคะ จากนั้นก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ เกี่ยวปลายไหมกลับลงไปที่ช่องเดิมนะคะ และเก็บไหมที่ด้านหลังค่ะ เพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ แผ่นรองแก้วลายนี้ชิ้นนี้มีวิธีการถักที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ แต่ก็ออกมาสวยนะคะ สวยเก๋ดีเลยทีเดียวค่ะ แม่แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ ก็หวังว่าจะถักตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่แต่ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ